หมอไม่ใช่นักการเมือง แล้วทำไมต้องมาโดนการเมืองเล่นล่ะครับ หรือว่าการรักษาบางคนมันแถมอภิสิทธิ์มาด้วย แล้วชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจเนี่ย มันหออภิบาลหรือหออภิสิทธิ์กันแน่วะ ถอนหายใจเลยครับ เพราะถ้าผมเจ็บป่วยวันนี้ ไม่มีป้ายชื่อติดหน้า คงไม่ได้เตียงวิวดีแบบนั้นแน่ๆ อ่ะ เข้าเรื่อง มติแพทยสภาเพิ่งออกมายืนยันลงโทษหมอ 3 คนที่เกี่ยวข้องกับการดูแลทักษิณ 1. ตักเตือน 2. พักใบอนุญาต แม้รัฐมนตรีสาธารณสุขอย่างสมศักดิ์จะพยายามวีโต้ แต่ก็โดนต้านกลับด้วยเสียงโหวต2ใน 3 นี่มันสะท้อนอะไรครับ ว่าหมออาจรักษาได้ทุกโรค ยกเว้นโรคอำนาจ แล้วถ้าคนไข้ชื่อธรรมดาใจดี ไม่ใช่ทักษิณชินวัตร จะมีใครแห่กันมาเบียดเตียงไหม สวัสดีครับ ผมหอยครับ และสิ่งที่ผมกำลังพูดคือไม่ใช่การเลือกข้าง แต่มันคือคำถามที่เราทุกคนควรถามว่า ความยุติธรรมในระบบสาธารณสุขไทย มันมีไว้ให้ทุกคนหรือแค่บางคน แล้วคุณล่ะ ถ้าวันหนึ่งเจ็บหนักจะได้ขึ้นชั้น 14 หรือแค่ชั้นล่างสุดที่ไม่มีเตียงพอ หรือคุณต้องนั่งรอตายอยู่หน้าห้องฉุกเฉิน เหมือนอีกหลายหมื่นคนในประเทศนี้ อย่าฟังจนเพลิน จนลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สลัดเน่าเล่าข่าวกันนะครับ แล้วพบกันในคลิปถัดไป โชคดีกันทุกคนนะครับ